ผมไม่ค่อยสบาย
มีเรื่องอะไรจะมาเล่าให้ฟังหน่อย เมื่อกี้ผมเพิ่งไปหาหมอมา เนี่ย หมอบอกว่าผมอ่ะน่าจะมีอาการเบาหวาน น่าจะเป็นเบาหวานอะไรประมาณเนี้ย ผมกะแล้วเชียวผมบอกกับหมอ ผมกะอยู่แล้วจนปี2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ชีวิตมันดูขมๆไงไม่รู้นะกินก็กินอะไรขมๆกินของขมๆเป็นเบาหวานก็ไม่น่าจะแปลกอะแต่แปลกแปลกหมอเนี่ย แปลกหมอเนี่ย หมอบอกว่าเป็นเบาหวาน แต่จะให้ลดของหวาน มันใช่เหรอ ผมว่าหมอไม่ปกตินะเนี่ย หมอน่าจะบ้าแล้วเป็นเบาหวานยังให้ลดของหวานอีก มันต้องกินเยอะๆดิ มันจะได้หายจากอาการเบาหวานไงจะได้หนักหวานแทน ใช่ไหม เออ หมอไม่ปกตินะผมว่าในหมอนี่ต้อง ผมก็เลยแบบ เดินออกมาเลย ยาเยอะอะไรไม่เอาละจะให้กินยายามันก็ขม เออ กินยาขมๆเข้าไปมันก็ยิ่งเบาหนักเข้าไปดีหวานอ่ะ ใช่ไหมเออ ผมไม่เอาอ่ะ ไม่เอายาเนี่ย ผมซื้อน้ำหวานมากินเลยเนี่ยซื้ออะไรหวานๆมากินนะผมจะได้หายจากอาการเบาหวานไงจะได้เป็นหนักหวานแทนเนี่ยเดี๋ยวต้องไปหาหมอคนใหม่แล้วหมอคนนี้ไม่โอเคมันใช้ไม่ได้อะไม่เข้าท่าแล้วพูดอะไรสับสน ไม่รู้เรื่อง เพื่อนๆว่าไหมหมอไม่โอเคอ่ะ เป็นเบาหวาน แต่จะให้งดกินหวาน บ้าเหรอ ไม่ใช่